I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey.
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR TOP หลังจากที่วอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ ได้มาแสดงความยินดีและแสดงทัศนคติจำนวนมากเลยนะครับ อย่างเพจวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับ ก็โพสต์แสดงความยินดีกับสาวไทยของเราด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมลูกรักของทางเพจเลยก็ว่าได้นะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนและนานาชาติกันครับ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง โดยเรามาเริ่มกันในฝั่งอาเซียนก่อนเลยครับ ซึ่งท่านแรกนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า โอกาสเดียวที่ประเทศไทยจะตกรอบ แปด อันดับแรก คือถ้าเยอรมนีชนะ สาม เซตรวดกับสหรัฐอเมริกาในวันนี้ ยินดีด้วยทีมไทย ทัดดาวมีความจำเป็นอย่างมาก แต่ฉันหวังว่าเธอจะหายป่วยในเร็วๆนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า สนับสนุนคุณเสมอไทยแลนด์สู้ๆจากอินโดนีเซีย ส่วนเม้นต่อไปนะครับ มีชาวฟิลิปปินส์ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลไทย ปรบมือ ให้กับความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณ ประเทศมหาอำนาจในด้านวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งความรักและกำลังใจจากแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ ส่วนเม้นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นชาวอินโดได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนับสนุนประเทศไทยเข้ารอบแปดอันดับแรกของโลก และเม้นต่อไปครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็ได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่า ฉันชอบทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ซึ่งคนที่ฉันชอบคือ หัตถยา ชัชชุออน พิมพิชยา และทัดดาว เม้นต่อไปครับ ยินดีด้วยทีมไทยแลนด์ ส่งความรักและกำลังใจจากฟิลิปปินส์ และในเม้นต่อไปครับ มีชาวมาเลเซียได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทย อาเซียนภาคภูมิใจรักจากมาเลเซีย เม้นต่อไปครับ แปด ทีมแรกสุดน่าทึ่ง รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก แล้วการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศสัปดาห์สุดท้ายน่าตื่นเต้นมากจากฟิลิปปินส์ และในเม้นต่อไปครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านะครับมาจากประเทศไหนนะครับ ซึ่งใช้ user ว่า เอ็ม ที นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า รักทีมสหรัฐอเมริกาเช่นเคย ส่งเสียงเชียร์ทีมชาติไทย ขอต้อนรับสู่ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งสมควรได้รับสิ่งนี้ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะดูพวกคุณเล่นกับตุรกี และจะมีแรงกดดันมากมายที่จะเล่นกับตุรกีในประเทศบ้านเกิดของพวกเขา แต่เอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นกำลังใจให้พวกคุณเสมอ ส่วนเม้นต่อไปครับมีชาวฟิลิปปินส์ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในที่สุดไทยแลนด์ก็เข้ารอบ วี เอ็น แอล แปด ทีมสุดท้าย เมนต่อไปครับไทยจะเฉือนตุรกีเข้ารอบรองชนะเลิศจากเวียดนาม เมนต่อไปครับแม้นักวอลเลย์บอลไทยจะไม่สูงแต่พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะได้ตำแหน่งในทุกสัปดาห์ความรุ่งโรจน์สู่ทีมวอลเลย์บอลไทยจากฟิลิปปินส์ เมนต่อไปครับ ใช่ ดีใจด้วยไทยแลนด์ที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครั้งแรก อินโดนีเซียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภูมิใจตัวคุณมาก และแปดเมนต่อจากนี้นะครับจะเป็นเมนของชาวฟิลิปปินส์นะครับซึ่งคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในที่สุด พวกเขาก็มีความภาคภูมิใจ ในอันดับที่สูงขึ้นใน วี เอ็น แอล โชคดีในรอบที่สองหวังว่าคุณจะชนะตุรกีแฟนจากฟิลิปปินส์ เมนต่อไปครับเย้ฉันหวังว่าคุณจะไปปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันจัดไปสาวๆ เมนต่อไปครับยินดีด้วยทีมไทยโชคดีนะ ต่อไปครับ ดีใจด้วยประเทศไทยส่งกำลังใจจากฟิลิปปินส์ ต่อไปครับ หวังว่าพวกเขาจะชนะเจ้าบ้านในรอบก่อนรองชนะเลิศได้ ต่อไปครับฉันหวังว่าฟิลิปปินส์จะทำได้เหมือนกัน เมนต่อไปครับ ยินดีด้วยทีมไทยแลนด์กองเชียร์ที่แข็งแกร่งจากฟิลิปปินส์โชคดีชัชชุออนพิมพิชยาอัชราพร ต่อไปครับเชียร์ไทยและอเมริกาในนัดชิงชนะเลิศแฟนอันดับหนึ่งจากฟิลิปปินส์ และมากันในคอมเมนต์ฝั่งนานาชาติกันบ้างครับ โดยท่านแรกนะครับซึ่งเป็นชาวอเมริกานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายความเคารพอย่างสูงจากสหรัฐอเมริกา เมนต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับสหรัฐอเมริกาและผู้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายบราซิลอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบียตุรกีและไทย ฉันรักวอลเลย์บอลไปเลยอเมริกา เมนต่อไปครับ อยากจะร้องพวกคุณสุดยอดมากที่ทำให้ประเทศไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้ ประเทศไทยจะเล่นด้วยจิตวิญญาณและความสนุกสนานเช่นเคย รักจากประเทศไทย และในเมนต่อไปครับมีชาวตุรกีได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีต้อนรับสู่อันคาราในที่สุดกับนัดนี้ฉันดีใจที่จะพบคุณจากตุรกี และในเมนต่อไปครับซึ่งเป็นชาวโดมินิกันนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ภูมิใจในทีมของฉันสาธารณรัฐโดมินิกันเราไม่ได้เข้าไปรอบแปดทีมสุดท้าย แต่โอกาสหน้าจะมาอีกครั้งเรามาโฟกัสที่วอลเลย์บอลเวิลด์คัพกันดีกว่าการสนับสนุนของฉันไปถึงทีมที่สนุกสนานที่สุดที่พวกเขายิ้มเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและนั่นคือประเทศไทยลุยไปเลย และจากเมนนี้นะครับก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า ขอบคุณทีมของคุณก็แข็งแกร่งเช่นกัน และในเมนต่อไปครับซึ่งเขาใช้ user ว่าเบเรนนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยสมควรอยู่ในแปดอันดับแรกยินดีด้วยทีมไทยแลนด์ เมนต่อไปครับประเทศไทยมีความสูงเฉลี่ยที่เตี้ยที่สุดในทัวร์นาเมนต์แต่มีความคล่องตัวสูงและเล่นด้วยความสนุกรักจากบราซิล และเมนต่อไปครับซึ่งเป็นชาวแคนาดาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ผมชอบดูการที่ไทยสู้กับทีมที่สูงกว่าและฉันอยากเห็นพวกเธอในรอบต่อๆไปด้วยรักจากแคนาดา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวอเมริกาท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันบอกเลยว่าทีมไทยควรมีการพัฒนาเรื่องความสูงที่มากกว่านี้ ซึ่งจะเป็นทีมระดับท็อปอย่างแน่นอน ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ในคลิปนี้นะก็เชียร์สาวไทยกันต่อไปนะครับในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะครับเจอตุรกีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ